เอาละครับมาอยู่กับผม ภูเกมเมอร์ทีวีนะครับ อ่า วันนี้มาอยู่เกมยิงปืนเกมหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะเรียกมันไงนะครับ เมื่อกี้อัดไปรอบหนึ่งแล้ว เกิดข้อผิดพลาดจากเกมนี้ หลุดเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็เลยได้มานั่งเล่นใหม่ รอบนี้ผมจะเล่นสามแมตช์แล้วกัน เอาเป็นสามแมตช์ นะครับ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า อ่า แบบ ฆ่าอยู่เดียวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เรามากดตรงนี้ครับ ให้คนอื่นตาย อยู่บนนี้ปลอดภัยครับ นี่ครับ มันจะทำอย่างนี้แล้วก็ หยดน้ำเชื้อ อสุจิ เอ่อ หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้จริงๆเล่นกับผู้เล่นอยู่นะฮะ แต่แบบ ผมก็คิดว่าบอทนะฮะ ตอนแรก กากมากเลยครับ คิว ที ผมได้เป็นยี่สิบแล้วครับ แต่มันต้องเล่นเงียบๆนะ อันนี้ต้องแคสไปด้วย มา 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 เอาแอมโมแล้วครับ ใช้บาซูก้าครับ อืม ไป ไปเด้ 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 เอาเด้ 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 โอ้ รัศมีบาซูก้าครับ โดนไปด้วยเลย แหม่ โดนไปดิมึง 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 โดนไปดิ โดนไปดิ โดนไปดิมึง โดนไปดิ โอ้ ตัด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  เออ ไปดิ ไปดิ อ้าว ตายครับ อันแรกนะครับ เนี่ยครับ อันแรกที่ขึ้นว่าสิบสี่นะครับ ผมชื่อ วาย โอ เค เอส เอ แซด เอ นะครับ นะฮะ เออ โอ้โอ้ ไม่ตายครับ โอ้ S A Z A ชื่อ อ๋อ อันที่สองจะเป็น จำนวน การตายนะครับ อันที่สอง โอ้ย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  จะมาเยอะ มาเยอะไปไหนวะ อืม อันแรกก็เป็นจำนวนการ คิวของเรานะฮะ คิวแล้วนะฮะ นะครับ สามแมตช์นี้จะได้ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย บาซูก้าเล่นเยอะจังวะ โอ้ ตายกันสามคนเลยครับ เผ็ดมากเลยครับ โอ้ย ผมมี med kit อยู่สามอัน super ammo อยู่หนึ่งอัน ammo ธรรมดาก็มีเอ๊ะ มันเล่นบาซูก้าบีบผมครับ บีบ บีบ บีบสองอันเลย อืม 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 ฟาดใส่ดิ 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 คนที่ถือฮอกกี้นะฮอกกี้ฟ้าฟ้า อ่า นะครับ คิวขึ้นมาเลย เดทก็ขึ้นมา อันนี้อะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก รอมันมาครับ เราจะเล่นสามแมตช์กันนะครับ สามแมตช์ อัดได้แค่ นิดเดียวอยู่เลย โอ้ มันขึ้นเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ จริงๆมันขึ้นได้เนี่ย โอ้ คนเล่นบาซูก้าเยอะจัดประหยัดจริง ผมเริ่มฆ่านี่ คนอื่นนี่ฆ่าผมไม่ได้เลยครับ ทำอะไรผมไม่ได้เลยครับ เอ้ย เข้า เข้า เข้าประตูดิ เออ เออ มีการประตูเด้งด้วยครับ ไปเสือกเขาหน่อย สี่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 มาดิ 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 เออ หลบได้ เออ เด็กโหดหลบได้ โอ้ กระสุนลูกซองเหลือหนึ่ง หนึ่งเอง โอ้ย โดนยิงอัดหัวครับผม อ่า เอาไปกิน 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 เอาไปกินเด้ เอาไปเด้ เอ้ย เอาไปเด้ double kill ไปดิ double kill ไปเด้ double kill ไปดิ double kill ไปเด้ double kill ตาย โอ้โห รอบนี้ฝีมือตกครับ รอนะครับ รอกัน รอมันมา รอ รอมันมา ไม่ต้องรอแล้วครับ รอรับได้เลย happy ending สัญญา คือสัญญา ปรารถนาให้คุณได้รับ มาร้องเพลงหรือว่ามา caster เนี่ย มาจากไหน มาจากไหนกลับไปทางนั้น มันต้องมาทางไหนกลับไปทางนั้น ไม่ใช่มาจากไหน กลับไปทางนั้นเนี่ย โอ้ รัศมี โอ้ double kill ฆ่าตัวเองอะดิ ฮัลโหล ไงนายทำอะไรกันอยู่นะฮะ ไม่แบ่งปันชาวบ้านเขาเลย ฆ่ากัน ฆ่ากันไม่แบ่งปันชาวบ้าน ไหนไหนลงมาจากฟากฟ้าสุราลัย อืม โดนกูเวียงไปตายเลยมึง ปิดมา อ๋อมี super ammo อยู่ไม่รู้จะปลดปล่อยที่ไหน เดี๋ยวแมตช์หน้าครับ ผมจะใช้ของที่มี Hello baby oh surprise motherfucker มันกำลังสู้อยู่ครับ ก็คือเกมนี้นะครับ แนะนำเลยครับ เขากำลังสู้กันอยู่ไปแจมด้วยกับเขาครับ จะทำให้เราได้ double kill ครับ เพราะว่ามันเลือดลดกันเองอยู่แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาดิ มาดิ โอ๊ย วันนี้ก็ขอเอาสองแมตช์ก่อนแล้วกันเนาะ ปาไปหกนาทีแล้วครับ เดี๋ยว มันจะอัพลง YouTube ไม่ได้เนาะ เออ ก็ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดแชร์ กดซับ แล้วก็กดไลค์ผมด้วย บ๊ายบายครับ